ท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ใจเย็นๆใจร่มๆอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่ง action ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ล้มเหลวหรือฟาดงวงฟาดงากับใครมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ช่วงนั้นเรา peak เราสุดๆเก็บช้ำน้ำอกน้ำใจอะไรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะครับผมตอนนี้ก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิมให้เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับผมอาจจะต้องยืดยาวมาถึงช่วงอาทิตย์นี้ก็ได้ฉะนั้นในไพ่บอกว่าใจเย็นๆนะครับผมรอสักหน่อยนึงนะครับผม รอนะครับผมใจเย็นๆนะครับผมแล้วจะมี เหตุการณ์พลิกให้มันดีขึ้นถ้าบางคนมันจบไปแล้วในวิกนั้นวิกนี้เริ่ม ถ้าเหตุการณ์นี้สำหรับบางคนนะถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมวิกนี้เริ่มที่จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจกันมีบริบทที่มันดีขึ้นมีบริบทที่จะส่งเสริมในไปในทิศทางบวกมากขึ้นนะครับผม มีคนช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นมีคนมาประสานความรู้สึกประสานรอยร้าวประสานความรู้สึกที่มันแย่ให้มันรู้สึกว่ามันยังมีไปต่อได้มันยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมและมันก็มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้ที่เป็นความจริงได้ด้วยนะครับผมมีคนสัตว์สิ่งของพูดอย่างนี้ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้นไปต่อได้แล้วก็มีความมุ่งมั่นเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ และดูแล้วเอาละ ปัญหาเดียวที่จะเกิดขึ้นก็คือภาวะสภาพคล่องเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น อาทิตย์นี้ภาพรวมดีขึ้นนะครับผมเรื่องการเงินการงานดีขึ้นมีช้อยให้เลือกนะครับผมมีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับผมตัวเลือกเยอะเลยเราก็เลือกเอาว่าอะไรที่มันเป็นตัวเราอะไรที่มันใช่สำหรับเราในบริบทสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับผมตัวใครตัวมันนะเพราะว่าแต่ละคนจะเป็นไม่เหมือนกันสถานการณ์เราก็อีกแบบนึงสถานการณ์คนนั้นก็อีกแบบนึงฉะนั้นในตัวเราคนที่มาเจอกันในรอบนี้บริบทของเรามีทิศทางที่จะเป็นไปได้ดีขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม มีคน เขาเรียกว่า ปลอบประโลม มีคนให้กำลังใจแล้วมากขึ้นแล้วก็โอกาสที่จะเป็นบวกอะสดชื่น ปลดล็อกอะไรต่อมีอะไรอะมีเยอะสูงสูงนะครับผม ภาวะบางภาวะวาระบางเหตุการณ์ มันก็จะเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว เราก็เลือกเอาว่าจะอะไรแบบไหนอยู่ที่บริบทของท่านว่าสถานการณ์ของท่านตอนนี้เป็นยังไงแล้วเอาเหตุการณ์นั้นมาชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะไพ่บอกว่าให้เอาสถานการณ์นั้นมาชั่งน้ำหนักให้มันเหมาะสมกับตัวท่านนะครับผมแต่ภาพรวมแล้วมันดีนะครับผมจะเป็นยังไงจะเป็นอะไรมันจะมีบุคคลหนึ่งหรือจะมีเหตุการณ์เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยจากร้ายกลายเป็นดีนะครับผม นะครับผมเอาเป็นว่าเหตุการณ์ร้ายๆมันจะกลายเป็นดีขึ้น ไม่รู้ว่ามันจะยังไงต่อยังไงไม่รู้ว่ามันจะยังไงต่อในที่นี้หมายถึงว่า เหตุการณ์มันทำให้ดีขึ้นแหละแต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำให้มันดีขึ้นน่ะมันคืออะไรแล้วแต่สถานการณ์ของบุคคลไปถ้าใครสายมูจัดมันก็ บนบานศาลกล่าวถ้าใครมีสติแบบว่าครึ่งๆกลางๆก็น่าจะเป็นคนแล้วก็ดูอีกว่าไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือมีคนช่วย มีปฏิกิริยาเคมีมาช่วยให้มันดีขึ้นนะครับผมเงินทองก็จะกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมมีการ สภาพคล่องมีหมุนเวียนเกิดขึ้นนะครับผมดีขึ้นเลยแหละถามว่าดีขึ้นเลยแหละมีชีวิตชีวาทำให้เรามีชีวิตชีวาเลยแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะทุกข์เขาเรียกว่าทุกข์ยังไงอ่ะ ทุกข์ก็คือทุกข์อะนะแต่ต่อจากนี้ไปมันน่าจะเป็นบริบทที่ หายใจโล่งชื่นอกชื่นใจเหมือนดมยาดมที่มันแบบชื่นใจแล้วปรึ๊ดขึ้นมาประมาณอย่างนั้นช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะ ดีขึ้นแหละก็สดชื่นขึ้นแหละมีกำลังใจมีทางออกมีทางไปอย่างน้อยจากภาวะที่มันย่ำแย่แล้ว พอมีอะไรที่มันอยู่ในมือที่เป็นรูปธรรมมีเงินสักก้อนหนึ่ง มันก็จะมีกำลังที่จะไปต่อถ้าไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินถ้าเป็นปัญหาเรื่องงานอ้าวมีงานเข้ามาชัดเจนตัวหนึ่งให้เราทำเราก็ได้ไปต่ออันนี้ก็เหมือนกันไพ่ชุดนี้ก็เหมือนกันคือมันมีตัวแก้ไขให้เราตัวบ่งชี้ให้เราแล้วเรามีอยู่ในมือเราจึงไปต่อได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นงานเงินการเรียนเราไปต่อได้เราแค่ช่วงที่แล้วอะที่ผ่านมาเราอาจจะสอบตกคะแนนไม่ดีหรืองานไม่มีหรือเงินไม่มีมีปัญหากับคนมีปัญหากับนู่นนี่นั่นพอมาวีคนี้นะมันจะมีคนเอาเงินมาใส่มือเอางานมาใส่มือเอาข้อสอบมาให้เรามีคำเฉลยมาอยู่ในมือเราถึงได้ไปต่อได้อย่างมั่นอกมั่นใจแล้วความทุกข์ที่เกิดขึ้นในรอบนั้นนะมันเปรียบเสมือนหัวสิวนะนึกออกไหมพอบีบปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเป็นก้อนที่หลุดออกไปจากผิวเราเลยฉะนั้นปัญหาของท่านก็เหมือนกันปัญหาของท่านก็คือเหมือนสิวบีบปุ๊บหลุดออกเลยฉะนั้นวีคนี้ก็คือวีคที่ท่านหมดความทุกข์หมดความกังวล เป็นตัวที่เป็นบุคคลที่ตัวเบาเบาจากปัญหาเบาจากภาระเบาจากภาวะอะไรก็ไม่รู้พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าสปริงมีแรงที่จะไปต่อได้อย่างมุ่งมั่นแล้วก็มีความมาดมั่นสูงเปรียบเสมือนแบบนี้ เห็นไหมพูดสรุปไปก่อนละไพ่ก็มาละประมาณนี้เลยจ้ะหมดแล้วนะความทุกข์ความกังวลความอะไรต่อมีอะไรมันหมดแล้วเราก็พร้อมที่จะปริ๊ดขึ้นไปนะครับผมตัวเลือกเราก็มีช้อยเราก็มีโอกาสเราก็มีเยอะขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ ปัญหาหนักๆของเราก็คือเรื่องภาวะการงานการเงิน นะครับไปต่อได้เอานะไปต่อได้แล้วจะไปต่อยังไง มีแนวโน้มมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำนะครับผมงานที่สมมตินะ ท่านเป็นคนที่ไม่เลือกงานอยู่แล้วแหละดูจากไพ่ มีอะไรมาที่ทำได้ทำหมดเลยทำไปเลยนะครับผมท่านจะเป็นคนแบบนั้นนะครับผมทำไปเลยทำได้เลยในบริบทที่เราทำเป็นทำได้ทำคล่องแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราจะทำแต่ไม่ใช่ว่าทำข้ามสายงานทำข้ามความสามารถอันนั้นไม่ใช่ท่านรู้อยู่กับตัวว่าอะไรที่มันไม่ใช่ท่านก็จะไม่ทำนะครับผมเช่น จากช่างเหล็ก เช่นพ่อครัวถนัดทำอาหารอยู่ๆจะไปซ่อมรถมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แบบนั้นนะก็คือสมมติว่าถนัดด้านอาหารจู่ๆไม่ได้ทำอาหารจะไปขายอะไรที่แบบว่าซาเล้งหรือน้ำดื่มหรืออะไรเงี้ยที่เป็นสายเดียวกันอะประมาณอย่างเงี้ยท่านจะเป็นแบบเนี้ยคือปรึ๊ด ปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ด จำนี้นะค่ะตามนี้นะคือปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดอย่างเงี้ย สรุปไพ่ดีกว่า สวยหรูมากปัญหาหลักก็คือเรื่องไม่มีงานไม่มีเงินแต่วีคนี้จะเป็นอะไรที่แบบอย่างที่บอกนะเหมือนเมล็ดหัวสิวเหมือนเม็ดสิวนะพอเม็ดสิวปุ๊บหลุดปุ๊บท่านจะไปปุ๊บแล้วก็สภาวะของท่านก็เปรียบเสมือนว่ามีโลกใหม่มีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นท่านก็เลือกเอาว่า เหมาะสมกับท่านในบริบทณปัจจุบันนี้หรือไม่ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงครับ